สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางเอาข่าวข่าวสารจาก YouTube มาแนะนำนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้ฟังข่าวสารนี้เนาะก็ออกมาได้ สอง อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ เป็นข่าวการอัปเดตเพิ่มเติมการจำกัดอายุผู้ชม ให้มากขึ้นในวิดีโอที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กค่ะ ซึ่ง YouTube ได้ตระหนักและเป็นห่วงเด็กนะคะ จึงให้บังคับและเข้มงวดมากขึ้นว่าเพราะว่าในเนื้อหานั้นตามที่บอกก็อยู่แล้วล่ะค่ะ คือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่นการพูดหยาบคายเกินไปทางเพศ ความรุนแรงนะคะ ฟังในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์ชจาก YouTube ผมมีข้อมูลมาอัปเดต มาฝากผู้สร้างวิดีโอที่มีผู้ชมที่เป็นเป้าหมายที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญในนโยบายหรอกครับ โดยผู้ชมจะต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบว่าตัวเองอายุถึงเกณฑ์ที่จะรับชมวิดีโอนั้น เราจึงจำกัดอายุผู้ชมในวิดีโอเหล่านี้มากขึ้น เพื่อคุ้มครองผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดีมากขึ้น ตั้งแต่วันนี้จนถึง สองถึงสาม เดือนข้างหน้า YouTube จะเพิ่มการใช้ระบบอัตโนมัติ เพื่อจำกัดอายุผู้ชมในวิดีโอที่ไม่ได้เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกราย ซึ่งรวมถึงเนื้อหาหมวดหมู่ต่างๆ เช่น เนื้อหาที่มีการชี้นำทางเพศ วิดีโอข่าวที่มีฟุตเทจสยดสยอง เนื้อหาในวิดีโอที่มีคำหยาบคายมากเกินไป วิดีโอเกี่ยวกับใช้สารเสพติด และอื่นๆ แน่นอนคุณอาจจะมีคำถามว่า YouTube กำหนดกรอบเนื้อหาที่จะจำกัดอายุผู้ชมไว้ยังไง การใช้คำหยาบคายแค่หนึ่งคำไม่ได้ทำให้วิดีโอถูกจำกัดอายุผู้ชมโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ระบบจะชั่งน้ำหนักว่ามีการใช้คำหยาบคายชัดเจนแค่ไหน ในวิดีโอแต่ละรายการ ถ้าวิดีโอของคุณได้รับไอคอนสีเหลือง นั่นก็อาจเป็นสัญญาณที่แบ่งออกที่ดีว่าระบบอาจจะจำกัดอายุผู้ชม ขออธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าระบบการแนะนำวิดีโอเหล่านี้จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่จะแตกต่างไปก็คือ ผู้ชมจะต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจึงจะดูวิดีโอได้ ซึ่งอาจทำให้มีผู้ชมวิดีโอเหล่านี้น้อยลง ขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าวิดีโอเหล่านี้รวมถึงเนื้อหาที่ฝังฝังในเว็บไซต์ของบุคคลที่สามด้วย ตอนนี้ผู้ชมเว็บไซต์ดังกล่าวจะต้องคลิกเข้าไปยัง YouTube เพื่อลงชื่อเข้าสู่ระบบ ส่วนเรื่องการสร้างรายได้ช่องวิดีโอเหล่านี้ ผมทราบว่าอาจมีรายได้ลดน้อยลงเล็กน้อย เนื่องจากมียอดดูน้อยลง แต่ลดลงเล็กน้อยไม่มากครับ เพราะปกติเนื้อหาพวกนี้ก็จำกัดหรือไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว ตอนนี้การยืนยันอายุในยุโรปจะเข้มงวดมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบใหม่ของสหภาพยุโรป กฎระเบียบว่าด้วยการบริการสื่อโทรทัศน์ YouTube จะยืนยันอายุผู้ใช้บางรายในยุโรป ด้วยบัตรประจำตัวหรือบัตรเครดิตที่ใช้งานได้ ก่อนจะให้ดูวิดีโอที่จำกัดอายุผู้ชม ขบวนการทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินการโดยระบบอัตโนมัติเป็นส่วนใหญ่ คุณจึงอาจมีคำถามว่า แล้วถ้าระบบตัดสินว่าวิดีโอของเราผิดพลาดล่ะ จะทำอย่างไร คุณอุทธรณ์ให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดำเนินนโยบายตรวจสอบเพิ่มเติมได้ค่ะ และอาจขอให้ลบล้างผลการตัดสินได้ทุกเมื่อค่ะ สรุปก็คือการเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับบางช่อง ขณะเดียวกันก็อยากให้คิดว่า YouTube กำลังพยายามคุ้มครองผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หากคุณมีลูกอายุเท่าผมคงจะไม่ซีเรียสนะครับขนาดนั้น ทาง YouTube ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนั่นเองจึงกำหนดให้ทางช่องผู้ทำช่องนะคะ ต้องกำหนดว่าคลิปวิดีโอของคุณต้องจำกัดอายุผู้ชมด้วยว่าเนื้อหาในคลิปของคุณมีเนื้อหาลามกอนาจารไหม มีเนื้อหาหยาบคายไหม มีเนื้อหาจูงใจทางด้านสารเสพติดไหม มีความรุนแรงในคลิปวิดีโอนั้นไหม แบบทารุณเกินไป โหดเกินไป น่ากลัวเกินไป อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ขอบคุณข่าวสารสาระดีๆจากทีมงาน YouTube ค่ะ